ไปเฉยๆอันที่สองอุ้ยตดใส่ผู้หญิง
เป็นการเช็ดสะดือนะครับ
อันที่สองเช็ดจากโคนขึ้นบนค่ะรอบๆหมุนเนี่ยหมุนไม้เดี๋ยวก็จะให้สำลีแอลกอฮอล์ไป
มันจะแห้งเองทีหลัง
มันจะแห้งเอง
เออ
แต่อันแรก
ไม่เจ็บ
เนี้ยพอโคนเนี้
มันไม่เจ็บไอ้ตัวเนี้ย
มีกระเจียว 2อันนะครับ
ยมันจะเป็นไอ้นั่นนะคะมันจะแห้งแล้วมันจะเป็นซอกให้เช็ดในซอกได้เลย
มันจะแห้ง
ไม่ต้องกลัวเขาเจ็บไม่ได้มีเส้นประสาทอะไรเลย ตดใส่ผู้หญิงเลยหนุ่มน้อยของพ่อเหม็นตดยังอื้อมั้งเลยยัง
สองครั้งเลย
หรือสองรอบแล้ว
อ๋อสองแล้ว
มันแห้งไม่เนียนลูก
เทคนิคนี้เลยพับจุดจู่ลงแอบจับจุดจู่เด็ก <laughs> ค่ะเวลาฉี่จะได้ไม่โด่งขึ้นค่ะเวลานุ่งผ้าอ้อม ก็หนุ่มน้อยของพ่อหล่อนี่ค่ะดูหัวกระไดบ้านไม่แห้งแน่เลย
คือถ้าดื้อไม่เปียก
หล่อเหมือนพ่อ
หล่อเหมือนพ่อ
ใครชมบ้างแล้วเหรอพ่อ
อายมากด่าช่วยอายหน่อยดิ
เสียดายเมื่อเที่ยงพี่กินข้าวไปนิดเดียว ป้าตาเสียดายท่าที่ปลอดภัยที่สุดในเด็กก็คือท่านอนตะแคงนะคะซ้ายก็ได้ขวาก็ได้เพราะว่าเวลาเหมือนเรา
นอนเป็นดักแด้เลยนะครับ
อ๋อต้องให้เขาตะแคง
ผู้ใหญ่ เราหลับลึกๆเนี่ยอาจจะสำลักน้ำลายได้แต่ผู้ใหญ่